Nissan sylphy หนึ่งจุดหกv เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสี่ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยหรูหราดูดีกว้างนั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ เป็นรถที่น่าใช้แล้วก็ราคาไม่แพงเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ แล้วจะติดใจนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีม กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง standard เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ มีแอร์ตอนหลังอีกต่างหากนะคะ คันนี้เย็นทั่วถึงเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากมาทดลองขับดูได้นะคะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ